อันนี้น้องภูมิกำลังจะจุดไฟเผาถ่านนะครับ หลังจากที่บรรจุไม้เศษไม้ลงเตาเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องภูมิกำลังทำอะไรครับ ครับ โอ้ติดแล้วนี่ ลุกโชติช่วงเลย นะครับ จะทำอะไรต่อไปครับ หาเชื้อเพลิงมา ใส่ให้มันไม่ดับ เป็นเตาเผาถ่านของน้องภูมินะครับ หลังจากที่เราจุดไฟด้านล่างเกิดการเผาไหม้แล้วนะครับ ก็ จะส่งผลให้ภายในเตานี่ร้อน นะครับ ความร้อนก็จะไปอบไม้ อบเศษไม้ที่อยู่ในเตาทำให้กลายเป็นถ่านได้